โปโรเออ ก็เหลืองกันมั้ง แล้วนี่เบียร์มดตรงเดียวแล้วน้องจะบ้าค่ะ การที่จะซื้อข้าวสารก็ไม่มีแล้วก็พี่ทองร้านก็หมดค่ะ อะไรเกิดช่วยนี่กูก็บ้า เออ ได้ลูกโตมาแก้วก้าวว่าป้ามามกเลยตำน้ำพริกกุ้งข้าวกินอร่อยตักเบอร์ ร้านมาตรงเดียวเหรอ ได้มาแต่น้อยลูกโตกันรู้ก้องเคยฮักเล่นมาเดินตน แม่มตนควักงีโบ บ้ากันเลย นี่เบียร์ก็หมดร้านก็หมดค่ะแล้วน้องจะบ้าซื้อมาเลยกูได้ ซื้อมาสองกิโลมาสองวันก่อนโน้น หมดตรงแล้วค่ะมึงตามเลยแต่แกพี่อยู่ในวะเบลอ เออไหวนุ่ยอยู่ไหน แต่จ้าโล่งแดงไม่ได้เดือนแล้ว พี่กว่าป้า จ้านโลกกินไม่ได้เดือนจ้านร่องโลกกินไม่ได้เดือนก็แล้วกูจ้าเริ่มเนี่ยจกกันเลยดิ ไอ้โต้เลยเรื่องกินเลยจัดเจนไอ้ตัวนี้ เรื่องกินจัดเจนถ้าเวลาเวใจเวลาใจทำงานแล้วกี้กรานเหมือนเลือด ไม่ทำไรปุ๊ดแต่ถ้าพอกินแต่กว่าป้าเลยตันตี แล้วกินปุงไปรุงก้อนในตัวนี้เลือดเดี๋ยวเกลียดกูกว่าป้าเอ็นนายโต้เลยไม่จบเลย ไอ้โต้เออ อันได้ขึ้นยกไอ้นอนนอนจะขึ้นกินไปจุกกูกลางดึก ก็ไอ้โต้ ไอ้ใจไอ้โต้ไอ้อันกูควันกูได้กินละเจ็ด แต่ว่าเกี่ยวเกี่ยวไม่ว่ากูใกล้ออกเลยโต้กับป้าจุบไอ้โต้งอย่าง แต่ป้าจุบมันก็จะจ้องมันแม่งดาเปียบ ตั้มกรบเปลือกก็ได้จ้องไม่จ้องเปลือกจ้องปีแล้วกูไม่จัก จ้องได้จักตีเลย เฮ้ยเนี่ยจ้องอีตายโอ้ แล้วคืนว่าชื่อยิงว่ากูควันดีแก่ตายมึงควันมาเพื่อกูควันว่ากูได้นอนกับน้องเน็ต ควันว่าได้นอนกับน้องเน็ตเด้อควัดกันเตียงหมุนเวียนเลยแกมึงว่า โดนบานตั้งห้องเลย เราทึกกันตึ้งก้องกูไปโยนในปากไอ้ตายห้องนู้นแหละ เดี๋ยวกูควันดีว่ามึงลาว มึงควันว่าได้นอนกับน้องเน็ตกูควันว่ากูได้อมน้ำแกงโบก แต่ว่ากูนอนดูจะจวบจบจบสักเดียวน้ำออกหลุย แหม่ม กูว่าใจกูเตือนตึงว่าเจ้าเปรี้ยแหม่ม ขากันนายจ้องเปรตนี่ก็ จริงเกลียดแก่ตายห้องกูกว่าป้าเรื่องกินนี่ อันกุยจอมรถตีไปแกงวะ กุยจอมรถตีใจก็ไปเจอโนตโรได้เนี่ยเคยป่าไหมกูแหม่ม คอยไอ้โต ไอ้ใจไอ้โตเดี๋ยวกูตามเลยว่าโอ้นอนได้ ว่าต้องว่านอนได้มันก็ได้ แต่มึงได้นอนได้มาก็กูได้นอนไก่เตี๋ยวมัน ไอ้ไรนอนไก่เตี๋ยวเหนียวไก่โดด เนี่ยเคยตอดมึงเล่มหน้าเต่งไหมมึงวะ พี่อยู่ปะนั้นโย กูใกล้โรคกุญยาอยู่ ไอ้ได้ก็โรคกุญยา ที่คุณกุญยาเออไปไหนไม่รอดกว่าป้ามันว่ามันไปดมเออไปไปไปลาดกว่ากันมึงไปลาดกูควักเบียร์เธอดมจีนตักโล ให้เบียร์ไปโรยก็กลับแม่มยัดป้าอ้วนไรป้าหมายกู วีเต้งอยู่ไม่ใจแต่อ้วนไรเปล่าๆหลายแล้วแกติดน้ำแกงมากันดู ไอ้ไรน้ำแกงนั้นน้ำหลังตัวนี่ กู ยีเต้งอยู่ พี่ ไอ้มึงป้ามาให้มันใจอ้วนไรเดี๋ยวกูตามแล้วทำไมต้มจีนเอาได้ไว้ตรงว่าเอาได้มันก็ได้ เดี๋ยวกูไปถึงแม่กาใกล้หมดเร็วกูได้กับก้อยเร็ว กูปั้นไปเลยกลางร้านต้มจีนเอ็นวนวนไรตั้งอยู่กลุ่มนึงกูเอาไปเลย โดจะป้าไอ้ไอ้ไอ้น้ำแกงมากันด้วย น้ำมันกูเข้าใจว่าคนไอ้น้ำแกงเลือต้องลงน้ำหลังตัวไอ้เหยียดบอก ปี้อยู่ปะนั้นโย เดี๋ยวปี้แต่ว่าไงโต้นี่กว่าป้ากูเกลียดเลย นี่เบียร์มดจ้านมดค่ะช่วยคิดกันได้แกต้องเพื่อนนี่ฮะ เบียร์มดจ้านมดลงแล้วได้ไม่รู้ไม่ได้ ทุกวันนี้ที่ว่าเราพลิกผันชีวิตว่า พลิกผันชีวิตเพื่อเรามาเป็นศิลปิน เป็นศิลปินเออมึงจะกูแต่แกแต่โยแต่ว่าเป็นศิลปินมันร้องเพลงดีเล่นนั่งเป็นเล่นนั่งดีนี่เราได้เบียร์เลย อันเออมึงจะกูอันมึงเล่นมาเอกใจแต่มันยังแต่มันรวยเพราะไร เพราะร้องเพลงเป็นร้องเพลงดี เอกใจอันกูยอมรับได้ต้องเออว่ามันเก่งคนอาจารยะอันมันเป็นเป็นนั่น เออร้องเพลงเป็นนะแม่ยกลุย นี่เล่นนั่งก็เป็นนะเล่นนั่งลุงเป็นรำโดราเป็นเออ ดีเกเป็นร้องเฮงเป็น ลำตัดเป็นลำเดินลำเพลินเป็น ตุ๊ดก็เป็นนะ แม่มตุ๊ดก็เป็นไอ้เปรตวะ นี่มึงเป็นอะไรกูเป็นอะไรไอ้โต้เป็นอะไร อ่ะคนเรามึงเจอกูแต่แกมโยเตวัดโยเตกันใจวัวมึงเจอกู ทำใจทำไรใจวัวดิ ยังมือยังตีนเหมือนเปื่อนก็มาอดจริง นี่กูกล่าวว่ากูเป็นนักร้องอยู่ดิ มึงเออ แล้วร้องเพลงทำโยร้องเพลงไงไงเนี่ยเจ้า มึงเล่นมันจำยังจ้าราได้อยู่แต่นุกกับร้อยนี่อันมึงแลบ้าวันดังเกตาย ไอ้บ่าวน้อยไอ้ไอ้ได้ก็เตะมันร้องเพลงเออเตะช่วยช่วยโบ้เด็กเปื่อนเป้ไอ้เตะไม่ก้าวก้าวแล้วเลือวายไอ้เรา ทำปลื้อมันเล่าเพราะเราไม่ใจกุ้ย มึงแลดังเกตายไม่รู้ว่ามันร้องมันโตงว่ามันแรง ทีนี้เพลงทำโยแต่งไงไอ้ร้องไงไอ้ดิไอ้เนอ นี่นี่กูแต่งไว้เพลงเร็วของกู มึงแต่งไว้เออ เพลงนี้กูแต่งไว้ ร้องไอ้โบ้เลี้ยงไว้จนกว้างโดยเจ้าโปเลย วงเล็บว่าวัวแพ้ เพลงไอ้ร้อยเสียเมียเพราะแพ้วัว นี่ลงเลยลงเลยมึงมึงแต่งเองกูแต่งด้วยน้ำมันสมองของกูเลย เนี่ยเนี่ยร้องให้ฟังร้องให้ฟัง <coughs> เพลงนี้หมอไว้กับผู้ที่เลี้ยงวัวชนตุกตุกตานครับวงเล็บว่าวัวแพ้